ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาประกิต ศรีสะเกษนะครับก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพยังมีพระเกจิหลายรูปนะครับอย่างคนที่บ้านเรานะครับ ในการ ทำกิจกรรมพิเศษพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับก็คงจะอีกไม่นานก็คงจะเริ่มพิธีนะครับ ซึ่งกระบวนการสิทธิคุณนะครับ ที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคเก้านะครับหรือว่าจากของท่านได้นะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับ นะครับ นครราชสีมาร้อยเอ็ดนะครับก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เรารู้จักในนามของพระอาจารย์ทองหรืออาจารย์ทองใบนั่นแหละครับ ซึ่งแหล่งกำเนิดของท่านก็คนนาเชือกบ้านโคกกลมนี่แหละนะครับแต่ว่าท่านไป อยู่พัฒนาลูกหาที่มาจากกรุงเทพนะครับหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงด้วยที่ได้ร่วม
ภะคะวะโต อะนุตตโร ปริสตังภะสะเต มา มณิโชติรโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต
หลวงปู่เจ้าคุณ แต่ว่าเฝ้าสายกินก็ ก็ดึงได้แต่ว่าจะเฝ้าเขามาแน่ดีเนาะ แต่ว่าเฝ้าเขามาจะเฝ้าเขามา เรียนเชิญครับตอนนี้ก็เหมาะสม จากข้างบน เจ้าหน้าที่ดูแลวัตถุมงคลนะครับ สายกินเข้าถึงก็ ขอบคุณทุกท่าน
นำมาร่วมพุทธาภิเษกด้วย แล้วก็ทำด้วยกรอบไม้พยุงอย่างดีนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นไม้มงคลนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอความกรุณาถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ได้ทุกคนนะครับที่นี่ก็บอกนะต้องแย่นะครับ ก็ต้องแย่นะครับ ขอความกรุณานะครับยืนได้นะครับสองแถวครับ
แดงตรงเลยครับตัวน้องแดงมีกรณีพิเศษเลยนะ
<laughs>